ครับวันนี้เราจะมาดูการซ่อนแอปในมือถือกันนะครับ สำหรับมือถือรุ่นใหม่ๆนะครับที่ทำออกมาเนี่ยนะครับเราสามารถซ่อนแอปได้นะครับ โดยเฉพาะอาจจะเป็นแอปพวกการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะที่ไม่อยากให้คนอื่นมาเล่นโทรศัพท์เราแล้วมาเห็นแอปนั้นนะครับ วิธีการทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้ผมให้ดูก่อนเป็นมือถือ Oppo A9 2020 นะครับ ดังนั้นมือถือรุ่นใหม่ๆเนี่ย นะครับสามารถทำได้ หรือวิธีเช็คเดี๋ยวจะบอกวิธีเช็คนะครับว่าถ้ามือถือเรา สามารถซ่อนได้เนี่ยเราสามารถดูตรงไหน ถ้าเราจะซ่อนแอปนะครับให้เราเลื่อนมาที่ความเป็นส่วนตัวนะครับตัวนี้ มันจะมีคำว่าความเป็นส่วนตัวกดเข้าไป พอกดเข้ามาเราจะเห็นคำว่าซ่อนแอปเห็นไหมครับ หรือถ้าเรามาดูตรงนี้ไม่เจอนะครับ เราลองค้นหาตรงช่องค้นหาในตั้งค่านะครับพิมพ์คำว่าซ่อนเข้าไปเลย แบบนี้นะครับนะจะเห็นว่าตัวการซ่อนแอปจะโผล่ขึ้นมาให้เราเลือกเห็นไหมก็กดเข้าไปมันจะไปที่เดียวกันนั่นแหละนะครับ ทีนี้พอเราเข้ามาเราจะทำการซ่อนแอปเราจะทำยังไง คลิปนี้ดูให้จบนะครับเพราะว่ามันจะมีการตั้งค่าอยู่นะครับซ่อนแล้วทำยังไงถึงจะโชว์ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ขั้นแรกเขาจะให้เราตั้งรหัสความปลอดภัยเกี่ยวกับการตั้งค่าการซ่อนก่อนนะครับ ซึ่งเวลาเราจะเข้าไปเปิดการซ่อนต่อไปเนี่ยเราจะต้องตั้งรหัสก็คือเราตั้งรหัสแล้วเหมือนกับตั้งรหัสล็อกหน้าจอครับ ตัวนี้เราตั้งใหม่นะไม่ใช่รหัสล็อกหน้าจอนะครับเป็นรหัสตั้งขึ้นมาเพื่อเข้าไปเปิดปิดการซ่อนนั่นเอง นะครับเขาจะให้เราตั้งความปลอดภัยด้วยนะครับกันลืมอ่ะพูดง่ายๆเราตั้งรหัสกันลืมได้นะครับเช่นตอนนี้ผมเลือกเป็นบิดาของคุณชื่ออะไรผมตั้งว่าพ่อเฉยๆก็ได้นะครับ เสร็จแล้วในกรณีเราลืมเราสามารถตั้งเมลเพื่อใช้กู้ได้นะครับนี่ตัวนี้กำหนดอีเมล สำหรับกู้นะครับก็ใส่เมลเข้าไป สักครู่นะครับเมลตัวนี้ในกรณีเราลืมเนาะสมมติว่าบางท่านเนี่ยตั้งรหัสล็อกแอปไว้เรียบร้อยแล้วลืมนะครับไม่สามารถกู้ได้จำเป็นต้องล้างเครื่องเพื่อให้แอปสามารถเข้าใช้งานใหม่อะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเรามีเมลตั้งไว้แบบนี้ นะครับถ้าเรากดลืมมันจะส่งรหัสการกู้ไปที่อีเมลนะครับเราก็สามารถกู้ได้อะไรประมาณนี้ โอเคใส่รหัสใส่เมลเสร็จเรียบร้อยนะครับก็กดเครื่องหมายถูกด้านบน ตัวนี้นะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยท่านจะเห็นแอปในเครื่องทั้งหมดเลย นะครับถ้าเราอยากซ่อนตัวไหนก็แค่กดเปิดครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะซ่อนแอปที่เป็นแอปธนาคารนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อนนะครับเนี่ยตอนนี้แอปธนาคารโชว์อยู่เห็นไหม นะครับถ้าเราไม่ซ่อนจะโชว์ไปอยู่แบบนี้ แต่ถ้าเราซ่อนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเปลี่ยนไปยังไงโอเคพอดีเราออกแล้วเข้าใหม่เราต้องใส่รหัสที่เราตั้งเมื่อสักครู่นี้นะครับ ขอย้ำว่าดูให้จบนะครับ ไม่งั้นท่านซ่อนแล้วท่านจะเปิดตำแหน่งไม่เจอนะครับ ดังนั้นท่านไหนที่จะซ่อนแอปแบบนี้ดูวิธีให้จบนะครับ โอเค ผมจะทำการเปิดการซ่อนแอปของตัวแอปธนาคารนะครับเดี๋ยวเลื่อนเนี่ยตัวนี้นะครับกรุงไทยเน็ก ทีนี้เขาบอกว่า ในการที่คุณจะเปิดการตั้งค่าเนี่ย คุณจะต้องทำการตั้งรหัสเพื่อทำการกดเพื่อให้แอปเนี่ยมันสามารถเปิดโชว์ได้นะครับ ในการตั้งตัวนี้นะครับเขามีตัวอย่างให้ดูนะครับ มันจะต้องมีตัวสี่เหลี่ยมด้านหน้าแล้วก็ตัวเลขตรงกลางแล้วก็สี่เหลี่ยมตบท้ายนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะลองตั้งง่ายๆให้ดูนะครับ สี่เหลี่ยม 1 2 3 4 5 6 แล้วก็สี่เหลี่ยม ซึ่งไอตัวพวกนี้ที่เราตั้งเนี่ยเราจะต้องไปกดอยู่ในตอนโทรนะเนี่ยเขาจะทำตัวอย่างให้ดูเห็นไหม นะครับ เวลาจะเปิดโชว์แอปที่ถูกซ่อนไว้แล้วเราไปที่ปุ่มโทรนะ เสร็จแล้วเหมือนกับเรากดโทรออกอะครับ แต่เรากดรหัสที่เราตั้งเมื่อสักครู่นี้ โอเค ตอนนี้แอปที่ถูกซ่อนแอปที่ซ่อนนะครับ ถูกตั้งมา1ตัวแล้วนะครับ เนี่ยมันจะโชว์อยู่ด้านบนสุดเนี่ยครับ คือแอปนี้ โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูด้านนอกนะครับ ว่าตอนนี้แอปที่เราซ่อนไว้เนี่ยมันจะยังโชว์อยู่ไหม จะเห็นว่าแอปที่เราซ่อนเนี่ยไม่มีอยู่หน้าจอแล้วเห็นไหมครับ ดังนั้นแอปไหนที่ซ่อนไว้จะไม่มี แล้วเราจะโชว์ยังไง ให้เรากดเข้าปุ่มโทรนะครับ กดสี่เหลี่ยม 1 2 3 4 5 6 ก็คือรหัสที่เราตั้งเห็นไหมครับ เสร็จแล้วแอปที่ถูกซ่อนจะโชว์ขึ้นมาตรงนี้ เนี่ยครับวิธีการโชว์ นะครับ ดังนั้นท่านไหนที่ดูคลิปไม่จบนะครับ ไปตั้งเลยอาจจะโชว์ไม่เป็นนะ โอเคนะครับ แล้วทีนี้บางท่านบอกว่าถ้าซ่อนแบบนี้อยากเอาคืนทำยังไง ก็แค่เข้าไปที่เดิมครับ ไปปิดการซ่อนเท่านั้นเองนะครับลองกดดูอีกรอบหนึ่งนะครับ สี่เหลี่ยม 1 3 4 5 6 แล้วก็สี่เหลี่ยม นะครับ ก็คือรหัสเราตั้งตัวไหนเราก็ต้องเปิดใส่ตัวนั้นนะครับ ตอนที่เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ โอเคครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้เนาะสำหรับท่านไหนที่มาเยี่ยมชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ